สมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ โปรโมชั่นงามๆเลยนะครับ จัดให้กับสมาชิกที่ติดตามในช่องนะครับ Toyota Altis รถบ้านแท้ปี 2009 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ เป็นรถบ้านแท้นะครับ Altis ปี 2009 ผ่อน 4,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ 159,000 บาทนะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ มาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าหายากแน่นอนนะครับ เปิดสภาพสวยๆ ราคางามๆ ให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ อัลติสเป็นที่รู้กันครับ ทนทานดูแลง่าย ใช้ได้สบายนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ห้ามถามนะครับว่าอดีตแท็กซี่หรือเปล่า สภาพภายในก็กินขาดแล้วครับ กับราคาและสภาพที่เปิดนะครับ 159,000 บาทนะครับ ราคานี้ถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานแน่นอนครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในงามๆเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ราคานี้สภาพนี้มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถก็ได้นะครับ คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ แบ็คลิสยังออกรถไม่ได้นะครับ คันนี้สภาพงามราคาน่าจับจอง เอาไปใช้งานนะครับ ทนทานดูแลง่าย ใช้ได้สบายใช้ได้ยาวนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคานี่เทียบเคียงกับอัลติสปลดป้ายเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้คุ้มครับ โดยรวมสวยนะครับ กับราคาและสภาพเปิดให้สมาชิกที่เน้นหารถใช้งานนะครับ จัดโปรโมชั่นงามๆเลยนะครับ ราคาสภาพแบบนี้ลองชมดูได้นะครับ ไมล์แท้ประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์อัลติสทนทานดูแลง่าย ใช้ได้สบายและคันนี้ก็เป็นมือเดียวป้ายแดงใช้งานโดยรวมก็ไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับสภาพกับราคา ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ใกล้มีนบุรีมาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้สีสันสวยงามนะครับ ริ้วรอยเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นปี 2009 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็อย่างที่นำเสนอนะครับ ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆนะครับ ราคาสภาพสุดยอดเลยครับคันนี้ สวยสวยมากๆนะครับ ราคาเปิดมาแบบเย้ามากๆนะครับ 159,000 นะครับ พร้อมขับกลับเลยนะครับ